พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกม The Legend of Tartar เกมมือถือแนว roguelite ที่พ่วงระบบ Idle เข้ามาด้วยครับ คือการต่อสู้ของเกมเนี่ยตัวละครมันจะสู้เองเลยท่านผู้ชมมีหน้าที่ในการเลือก skill ให้กับตัวละครเท่านั้นเลยครับผม แต่ว่ามันจะมีเรื่องของการแพ้ชนะทางอยู่ด้วยนะครับ อย่างบางด่านเนี่ยมันเป็นธาตุไฟแล้วก็ควรที่จะเลือก skill ธาตุน้ำลงไปต่อสู้เพื่อความได้เปรียบ และด้วยความที่มันเป็น roguelite อะ skill ที่มันเด้งขึ้นมาให้เลือกมันจะสุ่มไง เพราะฉะนั้นการเล่นในแต่ละรอบเนี่ยก็จะทำให้เรามี skill ที่แตกต่างกันไปรวมไปถึงอาจจะแพ้หรือชนะก็ได้นะคือขึ้นอยู่กับดวงด้วย เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยกันแล้วกันนะครับ อันดับแรกก็รับรางวัล Idle ก่อนนะครับ คือมันจะอยู่ที่เลเวลของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดมาเล่นช่วงแรกๆ ถ้าจะไม่ผิด มันจะเก็บให้เราได้แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองครับ แล้วเราก็ต้องคอยเก็บทรัพยากรตรงนี้นี่แหละเพื่อให้เลเวล level up มากขึ้น พอ level up มากขึ้นเนี่ย เวลาที่ใช้ในการเก็บพวกรางวัลพวกเนี้ยมันก็จะคงอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนคนที่อยากเร่งความเร็วก็เร่งได้นะ แต่ว่าเกมนี้ต้องดูโฆษณานะจ๊ะ ส่วนภารกิจหลักของเกมนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด สิบห้า wave ครับ คือต้องสู้กับ monster สิบห้า รอบด้วยกันนะครับ แล้วก็ธาตุก็แล้วแต่ด่านเนาะ อย่างเช่นด่านนี้เนี่ยเป็นธาตุน้ำ นั่นหมายความว่าผมต้องจัด skill ธาตุลมเนาะ ส่วน win rate ก็คือถ้าเกิดเราปล่อย bot ทุกอย่างเนี่ย มีโอกาสที่จะผ่านด่านนี้ไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่ง งั้นเดี๋ยวก็ลองเข้ามาสู้ดูเลยกันแล้วกันนะครับผม wave แรกก็สบายๆครับ ตีทีสองทีก็แตกไปเลยครับ อ่ะทีนี้เลือก skill อะไรก่อนดีนะครับ คือมันไม่มีธาตุลม งั้นเดี๋ยวผมจะเลือกแบบไร้ธาตุกันแล้วกันนะครับ ก็เน้น skill โจมตีเป็นหลักเนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสุ่มใหม่ก็ได้นะ มันจะมีให้สุ่มฟรี แล้วก็มีการดูโฆษณาอะไรแบบนั้นด้วย โอเค ท่านี้เลือกไปก่อนครับ อืม ก็ใช้เวลานานขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ เลือดเรายังเต็มอยู่ ต่อมาก็เลือกธาตุลมต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นธาตุลมที่โดนหลายเป้าหมายด้วยครับ เออ เป็นไง ดูดีขึ้นเร็วขึ้น จบไปครับผม รอบนี้เอ่อเอาไงดี อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นธาตุที่ไร้ธาตุเออใช้คำว่าไร้ธาตุกันแล้วกัน แล้วผมเคยเลือกไปแล้วใช่ป่ะ มันจะให้เราเลือก buff เพิ่มเติมด้วยว่าจะเอาอะไร งั้นเอาเป็นอัตรา crit ก็แล้วกันครับ โอเค โอ้ คราวนี้คือแบบแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเป็นไง เออ ใช้ได้ใช้ได้ รอบต่อมาก็ทำไมผมหาธาตุลมไม่ค่อยเจอเลยวะ งั้นก็เลือกแบบไร้ธาตุไปก่อนกันแล้วกัน อืม โอเคครับ wave นี้ก็ยังสบายๆอยู่ ต่อมา อ่าธาตุลมมาแล้วครับ แล้วก็เป็นท่าซ้ำด้วยนะครับ เอาอะไรดี มีโอกาสที่จะโจมตีทีเดียวตายไปเลยดีไหมอ่ะ จัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าสูงอยู่อ่ะตัวละครไปเก็บกล่องครับ เขาก็จะให้เราเลือก skill สามอัน ก็เลือกพายุเหมือนเดิมเอากดผิดกดผิด ต้องกดตรงนี้นะ ติ๊กถูก แล้วก็เดี๋ยวเลือกอันนี้ด้วยนะครับ ส่วนลมอีกท่าหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ skill โจมตีไง เป็น skill heal ก็ติดตัวไว้หน่อยก็แล้วกันเผื่อตัวละครเราตายเนาะ โอเค เลือกได้แค่สามอันนะครับ complete ไปเลย อืมทรงดีขึ้นครับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด skill ต่อไปก็เอาท่าเดิมแล้วกันเนาะคราวนี้ก็เลือกเป็นตีทีเดียวตายไปคราวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนี่เป็นไงตายกันเป็นเบือเลยครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า skill มัน activate แล้วก็คือขึ้นรูปกะโหลกนั่นเองนะครับผมเอาละคราวนี้ อันนี้ก็แล้วกันก็คือเวลาเราโจมตีเนี่ยจะทำให้ได้รับธาตุลมไปด้วยเลยเพราะว่าด่านนี้มันเป็นธาตุน้ำถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนการโจมตีธรรมดาของเราให้กลายเป็นธาตุลมไปเลยครับส่วนอันนี้ก็เลือกอันนี้แล้วกันเนื่องจากดาวเยอะนะครับจัดไปแล้วก็มีโอกาสตายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืม โอเคติดด้วยนะครับเมื่อกี้มีกระโหลกขึ้นคราวนี้ เอาอะไรอีกดีอ่ะอันนี้ก็แล้วกันเนาะเป็นอะไรธาตุครับธาตุไฟนี่ด่านนี้ไม่ควรเล่นเลยครับ อืมเอ้ยผมจะตายแล้วโอ้โหตายแบบไม่รู้เรื่องเลยศัตรูตัวนี้โหดมากจริงๆครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ได้แบบนี้ทำไงใช่ไหมครับอ่ะก็แนะนำว่าให้เราลองไปดูคอนเทนต์อื่นๆก่อนนะครับที่โหมด challenge ครับก็ในช่วงต้นเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ dungeon แรกเนี่ยลงแล้วจะได้รับพวกอาหารเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดจิ้งจอกของเราจิ้งจอกเนี่ยจอกมาช่วยเราสู้ด้วยเมื่อกี้น่าจะเห็นเนาะ อีกกิจกรรมหนึ่งคือ Boss Rush นะครับอันนี้ก็จะได้รับไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรด artifact นั่นเองครับส่วนวิธีการต่อสู้มันก็เหมือนกับเมื่อกี้นั่นแหละไม่ได้แตกต่างกันอาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นเจอแต่บอสอย่างเดียวหรือว่ามี ยี่สิบ wave อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าวิธีเล่นก็ยังคงเหมือนเดิมแหละเวรกรรมลืมดูมาเลยว่าด่านนี้มันธาตุอะไร ธาตุไฟเนาะเพราะนั้นด่านนี้ผมต้องเลือกธาตุน้ำมันเองทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจมาเลือก skill เนี่ยมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยได้ก็คือนี่นี่นี่กดตัวนี้นะที่เป็นฟันเฟืองอ่ะแล้วก็ติ๊กสองอันนี้ครับมันจะคอยเลือก skill ให้เราอัตโนมัติเลยทันทีนะครับแต่ว่าก็จะมีบางระบบนะที่มันจะไม่เลือกให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองมาติ๊กดูก่อนแล้วกันครับถ้าเป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยมันจะเลือก skill ให้หมดเลยอ่ะก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมผ่านแต่ละด่านเสร็จปั๊บเนี่ยตัวละครจะเลือก skill ให้ทันทีแล้ววิธีนี้มันจะไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่สามารถเลือก skill ได้ไงมันก็จะคอยเลือกของมันเองมาแบบสุ่มๆนะครับถึงแม้ว่าด่านนี้จะเป็นธาตุน้ำบางทีเขาก็เลือกธาตุไฟมาแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าเป็นดาบสองคมกันแล้วกันดีตรงที่ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอแล้วก็ข้อเสียคือเลือก skill ไม่ได้ก็มีโอกาสทำให้เราสู้ด่านนั้นไม่ได้ตามไปด้วยครับ ส่วนต่อมาเราก็ไปเปิดกาชาปองกันนะครับก็คือไปที่ร้านค้าได้เลยนะครับช่วงแรกจะมีแค่อุปกรณ์อย่างเดียวเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะมี artifact ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเท่าที่จะเปิดได้แล้วกันแต่เราอย่าใช้เพชรหมดนะเพราะว่าเพชรเนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำอย่างอื่นได้อีกเยอะครับ อืมเค็มไหมล่ะก็ค่อนข้างเค็มนะเปิดต่อโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยรอบนี้ เออยังมีสีทองมาอันหนึ่งก็ยังดีครับแล้วก็จะมีพวกแบบ unique ด้วยพวกนี้จะมี option ติดมาอยู่ในอุปกรณ์นะครับ โอเค อ่ะ ก็ตามสภาพครับผม ค่อนข้างเค็มอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราเปิดไปเยอะๆแล้วเนี่ยจะได้รับโบนัสด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเปิดอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะ เราจะได้รับกล่องทองครับ โทดูรอบนี้ขาวล้วน แม่แต่ก็เพื่อกล่องนี้ครับ ก็โอเคไม่เป็นไรครับยอม ส่วน artifact ไปเปิดกันเองนะ เพชรผมจะหมดแล้วไม่เปิดให้ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ตัวละครนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรด แล้วอัปเกรดมีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาจะเจอตรงนี้เลยคือการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับ ก็จะใช้เงินอย่างเดียว แล้วมันก็จะมีเพดานด้วยนะครับ ก็คือไม่สามารถอัปเกรดเกินกว่าที่เขากำหนดได้นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมจะต้องรอให้เลเวลของตัวละครขึ้นก่อนนะครับ มันถึงจะอัพไปมากกว่านั้นได้นั่นเองครับ ทีนี้ดูด้านซ้ายเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มันก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่น รายละเอียดของตัวละคร อันนี้ทำอะไรไม่ได้ อัปเกรดไม่ได้ข้าม มาดูที่สองโปรโมชั่นนะ อันนี้คือเราจะต้องไปทำตามที่เขาบอกก่อน เช่น ให้ไปผ่านด่าน สามขีดสิบ ให้มีการลงทะเบียนข้อมูลในหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่หรือว่า artifact ครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันว่ามันลงทะเบียนตรงไหน อีกส่วนหนึ่งคือ collection ครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมมีไอเทมตามที่กำหนดก็สามารถมาลงทะเบียนได้ และเราก็จะได้รับ status ตามที่เขียนเอาไว้เลยครับ ส่วนต่อมาก็คือ ability นั่นเองครับ อยู่ด้านล่างนะ มันปุ่มเล็กไปนิดนึงอ่ะ ก็คลิกคลิกให้โดนกันแล้วกันเนาะสำหรับ ability เนี่ย มันก็คือเรื่องของการอัพ status ให้ตัวละครนั่นเองครับ แล้วเราจะอัพอะไรดีใช่ไหม คืออย่างนี้ มันจะต้องดูว่าท่านผู้ชมอ่ะใส่อะไรอยู่ด้วย อันนี้คืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดที่ผมมีแล้ว ผมใส่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วผมคลิกเข้าไปดูที่อุปกรณ์ มันจะมีบอกนะครับว่าอัพ status เท่าไหน มันถึงจะปลดล็อกความสามารถของอุปกรณ์นี้ออกมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องดูสองอย่าง อย่างแรกเลยคืออุปกรณ์ที่ใส่เนี่ยมี option ที่เราต้องการไหม ถ้ามีเนี่ยเราก็ไปอัพตามนั้นได้เลย อย่างเช่นสมมุติผมอยากได้ของอันนี้ก็แล้วกันนี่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  boss damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตีบอสแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องอัพ Dex สิบสี่ เพราะฉะนั้นผมก็จะเก็บแต้มเนี่ยมาอัพ Dex ให้ถึง สิบสี่ ก่อนที่จะไปอัพอันอื่นนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้พวก status พวกเนี้ยเราไม่ได้ดูแค่เรื่องของอุปกรณ์ที่สวมใส่อย่างเดียว มันจะมีการบวกสถานะเข้าไปแบบถาวรด้วย อย่างเช่น Dex ก็คือจะบวกความเร็วในการโจมตี Crit จะบวกอัตรา critical AGI ก็จะบวกเรื่องของความแม่นยำ Luck จะเพิ่มเรื่องของการหลบหลีก Wit ก็จะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือด และค่า speed เอาไว้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองครับ แต่ไอเทมที่เป็นระดับ unique ครับที่มันมี skill เสริมติดตัวมาเนี่ย พวกนี้มันไม่สามารถที่จะย่อยได้นะคำถามคือแล้วไอ้พวกที่มันเป็น unique เนี่ยมันดีกว่าพวกสี่ดาวห้าดาวไหม มันตอบยากครับ ยกตัวอย่างดาบเล่มนี้ก็แล้วกัน เป็นดาบสีม่วงระดับห้าดาวนะครับ อันนี้คือบวกเกี่ยวกับพลังโจมตีล้วนๆเลย Attack Power หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ Basic Attack Power บวก สามสิบ พอไปดูดาบอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ Attack Power บวกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเห็นไหมครับ คือเราอาจจะมาดูว่าเอ้ย skill เนี้ยเราใช้บ่อยไหม ถ้าใช้บ่อยเนี่ยมาดูว่า Attack Power เราน้อยกว่าดาบอีกเล่มหนึ่งเยอะแค่ไหน ถ้ามันห่างกันขนาดนี้ก็แนะนำว่าใช้อันที่ดาวสูงๆไปก่อนจะดีกว่า ส่วนอุปกรณ์ของเกมนี้ก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการสุ่ม option ด้วยเผื่อ option พวกเนี้ยท่านผู้ชมไม่ชอบอ่าก็สามารถที่จะสุ่มได้ แต่เราก็ล็อกได้ด้วยนะ อย่างเช่นอันเนี้ยผมอยากได้ อันเนี้ยอยากได้อ่ะล็อกไว้ อันอื่นไม่อยากได้ก็สุ่มทิ้งไปได้เลย และถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใช้ไอเทมชิ้นนี้แล้วนะครับ ใช้คำสั่ง recycle ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาทรัพยากรที่เราเคยอัปเกรดอุปกรณ์อันเนี้ยกลับคืนมานั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีคำสั่ง merge ด้วยนะครับ merge ก็คือการเอาพวกไอเทมที่ซ้ำๆกันเยอะๆเนี่ยแหละครับที่อยู่ในเกรดเดียวกันหลายๆ อันมาผสมกันนั่นเองครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ costume ครับ costume เนี่ยมันได้จากการ craft นะครับ ไปดูที่เวิร์กช็อปก็ได้กดตัวเนี้ยเขาก็จะพาวาร์ปมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ แล้วเรา craft ได้ยังไงบ้าง ก็คือจะต้องไปหาของให้ครบตามที่เขาบอกนั่นเองครับ และไอเทมบางรายการที่ใช้ในการ craft ปีกเนี่ยมันสามารถหาได้จากระบบ Exchange นะครับ Exchange คือการแลกเปลี่ยนของนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้แลกกับผู้เล่นอื่นนะ คือแลกกับ เอ็น พี ซี นี่แหละครับ อันนี้ผมแลกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และอันนี้ก็แลกไว้เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเกิดท่านผู้ชมผ่านไปในแต่ละบทบทบทอ่ะมันจะมีให้แลกนั่นเองครับ ถ้าเกิดจะแลกก็ต้องใช้ไอเทมตามที่เขาบอกนั่นเองครับ อัปเกรดส่วนต่อไปคือระบบ growth นั่นเองครับ เราจะเอาเนื้อไปให้กับจิ้งจอกนะครับ พอเราอัปเกรดเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะได้หญ้ามานะครับ แล้วเราก็เอาหญ้านี่แหละไปใช้ในการ training หรือว่าอัปเกรดจิ้งจอกต่อ ซึ่งช่วงแรกผมแนะนำว่าให้เก็บแต้มไว้ใช้ในการเรียกจิ้งจอกก่อนนะ มันจะมี สาม ตัว ตัวแรกจะออกมาใช้ skill ซึ่งค่อนข้างถี่ครับ ทุกๆ สอง วินาทีมันจะใช้ skill ตลอด ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่ออกมาแล้วใช้ skill ทีเดียว แต่ว่าโดนหลายเป้าหมายครับ แต่ cooldown ก็จะนานหน่อยครับก็คือ เก้า วินาที ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะออกมาคอย heal ให้กับเรานั่นเองครับ cooldown เจ็ด วินาทีครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้มันไม่ซ้อนทับกันนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ สาม ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบมากๆเนี่ยก็อัปเกรดได้นะครับ ใช้แต้มหญ้านี่แหละอัปเกรดได้เลย มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนด้านล่างพวกนี้มันจะเป็นการอัพ status ให้กับตัวจิ้งจอกและอย่างเช่นอัตรา critical อัตราการดูดเลือดอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดอยากจะเพิ่มพลังโจมตีให้จิ้งจอกเนี่ยก็มาอัปเกรดได้ที่ด้านล่างเช่นเดียวกัน อัปเกรดส่วนต่อมาคือ Artifact นะครับ ได้อันไหนที่ชอบก็อย่าลืมมาติดตั้งด้วยด้านบนนะครับ ยิ่งเราผ่านด่านไปเยอะๆ ก็จะยิ่งติดตั้งได้มากขึ้นนั่นเองครับ แล้วอัปเกรดยังไงก็ง่ายๆ แค่นี้เลยจบจำไอ้แต้มสีแดงได้ไหมที่ได้จาก dungeon ประจำวันนั่นแหละครับ แล้วมันจะมีอีกอันนึงก็คือ Evo Evo คือต้องมีของซ้ำก่อนตามที่กำหนดก็จะสามารถเพิ่มดาวได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือ Awakening นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดความสามารถของแต่ละ skill นั่นเองครับ แต่ว่าเออ skill พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยปล่อยเบอร์ไว้ก่อนอย่างนี้ครับ ที่ผมติดไว้เมื่อกี้ก็คือการลงทะเบียนในสมุดใช่ไหมครับ มันจะอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วก็เมนู Books ด้านขวาบนตรงนี้เลยครับ เวลาเรามีอุปกรณ์ใหม่ๆมาเนี่ยเราก็คือมาคลิกได้เลย และเราจะได้รับไอเทมมาเป็นการตอบแทนด้วย ไอเทมที่ว่าคือเพชรนั่นแหละ ซึ่งการเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะให้เราลงทะเบียนพวกอุปกรณ์แล้วก็ artifact ถูกไหมครับ เมื่อเราอัปเกรดมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ก็ลองไปต่อสู้ใหม่ก็ได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยให้ลองมาเช็คที่ Mastery ด้วย ที่ผมพูดไอ้นี่ทีหลังเป็นเพราะว่าคือช่วงแรกที่ท่านผู้ชมมาเล่นนะมันยังไม่ได้ปลดล็อกไงอ่านั่นแหละ Mastery ก็คือเหมือนกับเป็น Passive Skill หรือว่า Status ของเรานั่นเองครับ สามารถเพิ่มได้ทั้งโจมตีเลือดอ่ะ skill cooldown ใช่ไหมครับอ่าแล้วนี้ก็คืออัตรา Critical Skill skill damage จะแรงขึ้น อันนี้ critical แล้ว damage จะแรงขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีพวกอ่า debuff ด้วย ก็คือเวลาที่เราโจมตีแล้ว debuff ใส่ศัตรูมันก็จะมีโอกาสที่จะติดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมอัพคือ Elemental Master อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราชนะทางเนี่ย มันจะโจมตีใส่ท่านั้นได้โคตรแรงครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการแล้วก็กด reclaim เอาแต้มเนี่ยไปอัพ skill อื่นก็ได้ครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีหน้าจอที่เกี่ยวกับการโจมตีล้วนๆเลย แล้วก็การป้องกันล้วนๆเลย อย่างเช่นด่านเมื่อกี้เนี่ยผมอาจจะมีเลือดน้อยเกินไปใช่ไหม หรือว่าป้องกันน้อยเกินไป มันไม่ผ่านไง เราก็อาจจะไปถอน skill ที่เราคิดว่าเอออาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เอามาใส่พวก เอช พี หรือว่าการป้องกันไปก่อนก็ได้อะไรแบบนั้น การเล่นของเกมนี้ก็จะราวๆนี้นั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายมิติเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ากราฟิกมันจะดูน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะก่อนจากลากันไปดูด้านบนได้เลยครับ มันจะมีฟันเฟืองที่เป็นการ setting นั่นเองนะครับผม ถามว่าทำอะไรได้บ้าง ปรับเสียงได้นะครับ แล้วก็จะมี game setting ตรงนี้ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะครับ การปิดหน้าจอสั่นอ่าแล้วก็ไอ้พวก damage จะโชว์ไหมอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมี Mail Box นะครับ บางทีเขาแจกของเลยนะ อย่าลืมเข้ามาเช็คดูแล้วกัน แล้วก็อีกอันนึงเลยคือ language อันนี้คือภาษานั่นเองครับ ก็อย่างที่เห็นว่าภาษาไทยยังไม่มีนะครับ